ในช่วงที่เขาลำเลียงลักลอบลำเลียงยาเสพติด เข้ามาในเขตพื้นที่เนี่ยเขาจะมีการคุ้มกันนะครับมีการคุ้มกันโดยใช้อาวุธสงครามเป็นปืนอาก้านะครับ จำนวนสามกระบอกนะครับซึ่งท่านรองผสมกับทีมงานก็ได้ไปตรวจยึดที่กันทรม อีกเคสหนึ่ง เป็นเคสของกองกองกองสามครับบก.สืบสวนก็ก็เป็นเรื่องจากวันที่หกมิถุนายนที่เขาไปจับกุมยาเสพติดได้
มีอาวุธสงครามติดไปกับรถคุ้มกันทุกครั้ง ในการที่จะเอาไว้ต่อสู้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เนื่องจากเขาได้มีแนวคิดว่า หากมียาบ้าขนเกินล้านเม็ดแล้วเนี่ยก็จะต้องถูกประหารชีวิตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะวัดดวงดีกว่านะครับ ในวันดังกล่าวเนี่ย ท่านผู้บัญชาการท่านรองท่านรองผู้บัญชาการแล้วก็ท่านผู้บังคับการได้สั่งการให้ ติดตามตัวครับจนกระทั่งเบื้องต้นเนี่ยเราไปเจอคนในกลุ่มเขาก่อนครับ สามารถยึดปืนก๊อกกระบอกแรกได้นะครับ แล้วก็จากการขยายผลก็จนกระทั่งติดตามตัวหัวหน้ากลุ่มได้คือนายบุกเบิกครับนายบุกเบิกให้การรับสารภาพว่าแก๊งเขามีทั้งหมดสี่คนตามรายละเอียด ดังกล่าวครับ ก็คือมีนายแหลมนายหนุ่มแล้วก็นายหลิวนะครับแล้วก็นายโก้ ทั้งสามคนนี้เขายืนยันแล้วว่าหลังจากที่ตำรวจจับกลุ่มคนแรกได้เนี่ยเขาได้ส่งสามคนนี้เข้าไปประเทศเพื่อนบ้านแล้ว ส่วนตัวเขาเนี่ยอยู่ระหว่างการดู เราก็เลยไปเอาตัวมาเขาก็ให้การรับสารภาพแล้วก็นำไปสู่การ ตรวจยึดอาวุธปืนอาก้าสามกระบอกได้นะครับ
นี่ยังใช้ได้อยู่นะ
ครับเป็นสภาพใช้งานได้ครับผม
ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่ยังมีแม็ก
ครับ
อะไรต่างๆยังใช้ได้อยู่ อันนี้พับฐาน
ครับ
ตัวพับฐาน
อันนี้ยาวแต่เราไม่ได้ประกอบ
ดึงได้เหรอ บัง
เครือข่ายใน หนุ่มนะครับกอแก้วนะครับได้ของกลางยาบ้าสองแสนเม็ดตามที่ท่านผู้บังคับบัญชาได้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 เรียนไปแล้วนะครับของผมทางท่านผู้กำกับการนะครับสืบสวนได้สั่งการให้ทำการขยายผลนะครับก็ทำการขยายผลจาก ข้อมูลที่เราได้มาจากการจับกลุ่มครั้งแรกนะครับผมก็จนสามารถ ทำการติดต่อสั่งซื้อจากกลุ่มเดิมนะครับเป็นคนลาวกลุ่มเดิมนะครับก็ทำการติดต่อสั่งซื้อจำนวนสิบหกมัดนะครับก็จุดจุดที่เอามาส่งนะครับก็อยู่บริเวณใกล้เคียงแต่ แต่เป็นเส้นทางใกล้เคียงครับเส้น บุรีรัมย์นางรองนะครับผมแต่ปรากฏว่าจุดที่ส่งกับจุดจุดแรกกับจุดที่สองเนี่ยห่างกันเป็นสามสิบกิโลก็เลยทำการได้ตรวจยึดได้นะครับก็ทำการตรวจยึดยาบ้าชนิดแรกนะครับก็ก็คือนี่ครับจำนวนสิบหกมัดนะครับ สามหมื่นสองพัน เม็ดนะครับได้ได้ที่บริเวณป่า อ้อยข้างทางนะครับผมต่อมาเราก็ทำการสืบสวนขยายผลต่อนะครับจนสามารถทำการจับกุมเครือข่ายเดียวกันนะครับที่ รีสอร์ทในภายในอำเภอโนนสุวรรณนะครับได้ของกลางยาบ้าล็อตแรกก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน เม็ดนะครับโดย ใช้ให้เด็กมาส่งนะครับแล้วก็ขยายผลต่อไปนะครับก็ทราบว่ามียาบ้าเหลืออยู่ที่บ้านนะครับโดยทางผู้ต้องหาก็นำไปตรวจยึดที่บ้านได้ของกลางยาบ้าอีก สิบรวมทั้งหมด สิบเจ็ด มัดเป็น สามหมื่นสี่พัน เม็ดนะครับ รวมทั้งสองเคสเนี่ยจากการขยายผลเครือข่ายเดิมเนี่ยเราได้ของกลางยาบ้าทั้งหมด หกหมื่นหกพัน เม็ดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการขยายผลต่อไปนะครับ ตามมาตราหกมาตราแปดต่อไปครับครับผม
ก็ประสงค์ก็ยืนยันว่าถ้าเป็น อาวุธปืนที่ ถ้าถ้าเป็นอาวุธปืนที่เป็นของทางราชการเนี่ยจะมีจะมีภาษาจีนใช่ไหมครับจะมีภาษาจีนอยู่อันนี้ไม่มีก็แสดงว่าค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นปืนที่นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ